ไปที่เรื่องราวของการพัฒนา AI ที่พัฒนาให้คนที่มีปัญหาเรื่องการเคลื่อนไหวเนี่ยอาจจะเป็นคนที่เป็นอัมพาตไม่สามารถที่จะเคลื่อนไหวร่างกายได้แล้วก็ไม่สามารถพูดได้เนี่ยเขาสื่อสารได้ค่ะนั่นก็คือการพัฒนาระบบ USCF ค่ะจะแปลงสัญญาณจากสมองของผู้ป่วยอัมพาตออกมาเป็นคำพูดเลยนะรวดเร็วและแม่นยำด้วยค่ะนี่เป็นเทคโนโลยีการแพทย์ที่ทำให้คนผู้ป่วยอัมพาตนั้นใช้ชีวิตได้อย่างปกติด้วยนะคะเป็นผลงานของนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียจากซานฟรานซิสโกนะคะพัฒนาวิธีช่วยให้ผู้ป่วยอัมพาตสามารถสื่อสารได้เขาใช้เทคโนโลยีรูปแบบใหม่ค่ะอย่างนี้เห็นปะเขาจะแปลงสัญญาณจากสมอง พอคนผู้ป่วยอัมพาตคิดอะไรอยากจะพูดอะไรปุ๊บแปลงออกมาเป็นข้อความแล้วก็ปรากฏบนหน้าจอค่ะ เทคนิคนี้เรียกว่าระบบ USCF ซึ่งใช้แผ่นขั้วไฟฟ้าที่ฝังอยู่เหนือบริเวณสมองซึ่งเป็นจุดที่ควบคุมการพูดเมื่อมีการกระตุ้นทางจิตใจรูปแบบสมองก็จะส่งสัญญาณคำพูดตามปกติออกมาเห็นป่ะอย่างเงี้ย เราถามเขา how are you today เขาก็ตอบมา จากนั้นระบบก็จะแปลงสัญญาณออกมาเป็นคำได้ในคราวเดียวเลยออกมาเป็นคำเป็นคำรวมกันเป็นประโยคนะคะแทนที่จะแปลงออกมาทีละตัวอักษรด้วยระบบประสาทเทียมแบบเดิมที่ต้องใช้ระยะเวลานานในการสื่อสารแต่อันเนี้ยเขาพัฒนาว่าแปลงออกมาเป็นคำเป็นคำเลยค่ะ และเพื่อให้ระบบทำงานได้ดียิ่งขึ้นนะคะนักวิจัยก็ได้วิเคราะห์การบันทึกในสมองของอาสาสมัครเพื่อวิเคราะห์รูปแบบที่เกี่ยวข้องกับการพูดทำให้สามารถพัฒนาวิธีการแปลงสัญญาณที่ส่งมาจากสมองออกมาเป็นคำพูดบนหน้าจอได้แบบเรียลไทม์และใช้แบบจำลองทางภาษาเพื่อให้ประโยคที่ผู้ป่วยอัมพาตคิดเนี่ย นะออกมาให้ถูกต้องสมบูรณ์ที่สุดเลยค่ะคุณขยนคะ
ครับผมมองว่าอันนี้เป็น นวัตกรรมเลยนะครับเป็นการเปลี่ยนแปลงเพื่อช่วยคนจริงๆนะพี่ตาคือการทดลองกับผู้ป่วยสโตรกนะครับที่เป็นอาสาสมัครเนี่ยคนนี้เป็น paralyze นะครับคือไม่สามารถที่จะเคลื่อนไหวได้นะครับ
อืม อ๋อ อ๋อ
แล้วเขานำตัว เซนเซอร์เนี่ยเข้าไปติดกับตรงสมองนะครับด้านบนอย่างที่เห็นนะครับแล้วก็จับความเคลื่อนไหวนะครับเราเรียกว่า brain activities นะครับคือเวลาเราจะพูดเนี่ยมันก็จะมีคลื่นใช่ไหมครับไฟฟ้านะครับอยู่ข้างในสมองร่างกายเราเนี่ยจริงๆแล้วมันสั่งการด้วยคลื่นไฟฟ้านะครับทีนี้เนี่ยการจับคลื่นไฟฟ้าที่มีความแตกต่างของ brain activities เนี่ยในการส่งสัญญาณแล้วกันนะครับพูดให้ง่ายมันก็จะแปลออกมาได้นะครับในการทดลองเนี่ยเขาลองให้คนเนี่ยนึกคนคนนี้นะครับนึกคำศัพท์นะครับ50คำนะครับซึ่งใน50 คำนั้นเนี่ยพอเขาแปลงเป็นคลื่นไฟฟ้าออกมาเนี่ยแล้วเขาเข้าใจว่าคลื่นไฟฟ้าไหนเนี่ยสัญญาณไหนเนี่ยมันแปลว่าคำศัพท์อะไรเนี่ยเขาสามารถมาเรียงร้อยเป็นประโยคได้หลายพันประโยคนะครับพี่ตาก็เป็นที่มาของการ
อืมๆอ้อๆอืม อืม
เอามาช่วยเหลือนะครับแล้วก็มาดัดแปลงสัญญาณนะครับจนได้เป็นคำพูดนะครับที่ 18 คำต่อนาที แล้วก็มีความถูกต้องแม่นยำนะครับ
โอ้
accuracy ที่ 93% เลยนะครับ
ค่ะ
แม้ว่าจะไม่สามารถเทียบเคียงได้กับคนปกติที่พูดนะครับคนปกตินะครับพี่ตาสามารถพูดได้
ค่ะ
200 คำต่อนาทีนะครับแต่ระบบ USCF นะครับคือชื่อเนี่ยมาจากมหาวิทยาลัยนะครับ USCF ก็คือ
อืม
University นะครับ of San Francisco San Francisco California ถูกไหมครับพี่ตาแล้วก็
ค่ะ
ระบบ USCF เนี้ยนะครับซึ่งประมวลผลคำพูดออกมาได้รวดเร็วกว่าระบบประสาทเทียมแบบเดิมที่ค่อนข้างช้ากว่ามากนะครับนายแพทย์เอ็ดเวิร์ดชางนะครับประธานด้านศัลยกรรมประสาทของมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียซานฟรานซิสโกนะครับกล่าวว่านี่เป็นการแสดงให้เห็นถึงความสำคัญในการถอดรหัสคำพูดที่ส่งมาโดยตรงจากสมองของผู้ป่วยที่เป็นอัมพาตหรือสูญเสียการพูดได้เป็นครั้งแรกนะครับ
อืม
เราอาจจะเคยเห็น คลิปวิดีโอของลิงมาก่อนนะครับพี่ตาที่อีลอน มัสก์เนี่ย
อ๋อใช่ๆค่ะๆอา
ใช่ไหมครับแต่ว่าอันเนี้ยนะครับเป็นคนจริงๆนะครับแล้วก็พิสูจน์มาแล้วนะครับว่าสามารถที่จะแปลงรหัสออกมาเป็นคำพูดได้เลยจริงๆครับพี่ตาครับ
อืม อืมวิธีการทำงานคือแปลงจากสมองใช่ไหมสมองส่วนที่ควบคุมการพูดเข้าผ่านน่าจะผ่านตัวแปลงสัญญาณใช่ไหมแล้วก็ออกมาเป็นคำพูดแบบนี้อืม
ครับ ครับ ความตั้งใจก็คือว่า
นี่ ค่ะ
บุคคลที่เป็นโรคอะครับ paralyze อย่างเงี้ยเคลื่อนไหวช่วยเหลือตัวเองไม่ได้อะครับความตั้งใจดีก็คือว่าเขาต้องมีคนช่วยเหลือตลอดเวลานะครับเวลาสื่อสารเขาที่เริ่มต้นจากคำศัพท์ง่ายๆ50คำหรือประโยคง่ายๆเป็นพันประโยคเท่านั้นเนี่ยเพราะว่าจริงๆแล้วคนเหล่านี้เขาอาจจะต้องการตอบแค่อย่างเช่นแบบเวลาเขาหิวเวลาเขาอยากจะไปเข้าห้องน้ำ
อา เออ ค่ะ ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยครับต้องการทานยาไม่สบายอย่างเงี้ยครับพี่ตาเป็นประโยคง่ายๆที่เขาต้องการให้อย่างน้อยที่สุดเนี่ยผู้ป่วยสามารถสื่อสารได้ด้วยตัวเองนะครับสามารถพูดคุยกับคนได้ง่ายๆนะครับในประโยคที่ง่ายๆผมว่าอันนี้ก็เป็นสิ่งจุดเริ่มต้นนะครับที่พัฒนาขึ้นมาเพื่อช่วยคนที่อาจจะประสบปัญหามีโรคประจำตัวหรือว่าอะไรครับในที่สุดแล้วเป็นอัมพาตเป็นต้นนะครับพี่ตาครับ
อืม อื มๆๆ คุณอลิสณสระบุรีบอกว่าอยากให้เทคโนโลยีนี้เข้าถึงผู้ป่วยผู้พิการที่ไม่สามารถรักษาแบบนี้ได้เพราะคนรวยน่าจะเข้าถึงได้อยู่แล้วอืมเข้าใจค่ะคุณอลิสดิฉันก็อยากให้เป็นแบบนั้นแต่ว่าถ้าในขั้นต้นของการทดลองเนี่ยมันอาจจะยังแพงอยู่นะใช่ไหมเพราะนี่มันเป็นทดลองขั้นต้นอาจจะต้องใช้เวลาผ่านไปสักพักหนึ่งเนี่ยมันถึงจะแปลมาแล้วก็เข้าถึงผู้ป่วยอัมพาตได้ทั่วไปนะคะ